สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถตอนพิเศษ พบกับดิฉัน พรพิมลเดือนรัศมี หรือว่าวิวค่ะ ซึ่งวันนี้วิวก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะคะ และในคลิปนี้คู่หูดูแลรถตอนพิเศษ เราก็จะมาพูดถึงการเตรียมรถเกี่ยวให้พร้อมก่อนที่จะนำไปใช้งาน ว่าจะมีวิธีการตรวจเช็คบำรุงรักษาก่อนใช้งาน และวิธีการแก้ไขต่างๆเป็นต้นค่ะ และวันนี้นะคะวิวก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับรถเกี่ยวนวดข้าว ที่มีประสบการณ์ด้านเทคนิคต่างๆ เดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์อุ๋ยทองพันธ์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อุ๋ยทองพันธ์นะครับ ปัจจุบันเป็นครูฝึกนะครับที่ศูนย์อบรมสยามคูโบต้าครับ ดูแลสินค้าเกี่ยวกับตัวรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมวิเคราะห์ปัญหาหรือว่าการบำรุงรักษาครับ
ซึ่งวันนี้วิวก็จะรบกวนอาจารย์อุ๋ยนะคะ ในการตอบคำถามในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนเกี่ยว ช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเริ่มเกี่ยวกันแล้วนะคะ หรือว่ากำลังเตรียมรถกันอยู่แน่ๆเลย แล้วก็วันนี้จะมีเทคนิคการบำรุงรักษาตรวจเช็คอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ อาจารย์อุ๋ย อ่า เบสิกเลยค่ะ สำหรับการเตรียมรถให้พร้อมก่อนเอาไปลงเกี่ยวเนี่ย หลักๆเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็หลักๆนะครับในการเตรียมรถนะครับ ก็ให้เรานะครับนำรถเรานะครับออกจากกึ่งจอดเนาะ แล้วก็ที่เราจอดทิ้งไว้นานนะครับ รอเข้าหน้าเกี่ยวเนี่ย มันก็ต้องมีการเตรียมหลายอย่างนะครับ หลักๆสำคัญก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คในส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ พร้อมหรือไม่ หรือว่าตรวจเช็คแล้วไม่เจอส่วนเสียหายก็บำรุงรักษานะครับ หากไม่สามารถตรวจเช็คด้วยตัวเองได้นะครับ แนะนำให้ติดต่อช่างร้านผู้แทนจำหน่ายครับ เข้าทำการตรวจเช็คก่อนล่วงหน้าสักหนึ่งเดือนนะครับ
ได้ค่ะ และสำหรับผู้ที่เก็บรถไว้นานนะคะ ก่อนนำรถออกมาใช้งานเนี่ยต้องเช็คอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเกี่ยวในเรื่องของความสะอาดของตัวรถนะครับ เรื่องของหนูกัดสายไฟนะครับ หลังจาก หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้หนูกัดสายไฟเนี่ย หรือสิ่งสกปรกที่ทำให้เกิดชิ้นส่วนเสียหายได้นะครับ สองนะครับ ล้างทำความสะอาดตัวรถเกี่ยว ทำความสะอาดท่อส่งข้าว ท่อสกรูหลังการใช้งาน ให้ทำความสะอาดนำเศษฟางออกนะครับ จากท่อให้สะอาดแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะครับ และการติดขัดของท่อสกรูลำเลียงได้นะครับ
โอเคเลยค่ะอาจารย์ งั้นตั้งแต่เรานำรถออกจากโรงรถเนี่ย ให้เราตรวจเช็คก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งระยะในการเตรียมรถหรือว่าเตรียมเช็ครถเนี่ยค่ะ เราต้องเผื่อเวลาไว้ประมาณเท่าไหร่ดีอะคะอาจารย์
ในการเตรียมรถนะครับ เราต้องเผื่อเวลาสักสองสัปดาห์นะครับ หรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ ก่อนลงเกี่ยวให้ตรวจเช็คก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือน เพราะว่าการเช็ครถเปลี่ยนของเสียสายพานนะครับ ถ้าเกิดมีส่วนไหนเสียหาย ก็จะมีเวลาในการซ่อมบำรุงรักษาและการเตรียมตัวนะครับ
ส่วนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะทุกท่าน หากว่าเราเช็คไปเช็คมาแล้วเนี่ย เจอปัญหาเสียหาย เช่นหนูกัดสายไฟ หรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ย ก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแก้ไขกันตรงหน้างานค่ะ
ใช่ครับ สำคัญที่สุดเผื่อเวลาเช็คไว้หน่อยนะครับ
เอ๊ะ แล้วเราต้องเช็คอะไรบ้างคะอาจารย์ อ่า รบกวนอาจารย์อุ๋ยช่วยแนะนำให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ในการเช็ครถนะครับ ก่อนอื่นก็คือหนึ่งนะครับ ขั้นตอนในการตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างเลยครับ
อืม
แล้วก็ไม่สูงกว่าขีดบนนะครับ
ถ้าระดับน้ำมันเครื่องต่ำหรือว่าสูงเกินไปอะค่ะ มันจะเกิดผลต่อรถเรายังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้าต่ำกว่าขีดล่างนะครับ ให้เติมเพิ่มนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อชิ้นส่วนของเครื่องยนต์อาจจะเสียหายได้นะครับ แต่ถ้าสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดได้นะครับ เสียประสิทธิภาพได้ ข้อสำคัญนะครับในการจอดทิ้งไว้นานเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอาจจะหายไปนะครับ ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะจอดทิ้งไว้นาน หรือก่อนนำมาใช้นะครับ ก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนครับ
และนี่นะคะก็อาจจะแบบเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่หลายท่านเนี่ยบอกมาว่านำรถออกมาเริ่มเกี่ยวแล้วเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะคะ ก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้นะคะ แล้วจุดต่อมามีไหมคะอาจารย์
นี่ครับ ต่อมาให้เราตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ำในหม้อพักนะครับ มันจะอยู่ตรงถังพักข้าวนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ ก็คือระดับของถังหม้อพักเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ หรือว่าไม่สูงกว่าขีดบนครับ ถ้าต่ำกว่าขีดล่างเนี่ยให้ทำการตรวจเช็คหาจุดรั่วซึมและทำการแก้ไข และเติมให้ได้ระดับครับ สามนะครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยให้เต็มถังทุกครั้งนะครับ สังเกตน้ำในกรองดักน้ำด้วยนะครับ ถ้ามีแหวนสีแดงลอยขึ้น หมายถึงว่ามีน้ำหรือว่าสิ่งเจือปนผสมอยู่นะครับ วิธีการแก้ไข ควรตรวจเช็คเรื่องของน้ำที่ปะปนมากับภาชนะบรรจุน้ำมัน หรือไม่ควรเติมน้ำมันขณะฝนตก หรือเติมน้ำมันที่มีน้ำปนมากับปั๊มน้ำมัน ควรเลือกปั๊มน้ำมันที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะครับ
อืม สรุปนะคะก็คือการจอดรถเกี่ยวไว้นานเนี่ยอาจจะทำให้มีน้ำหรือสิ่งเจือปนผสมอยู่ได้นะคะ การแก้ไขดังกล่าวเนี่ยก็จะช่วยให้รถไม่เกิดปัญหาตามมาด้วยนะคะ
ครับ จุดต่อมานะครับ ในส่วนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบระดับน้ำมันไฮดรอลิก ก็จะมีที่ ถังนะครับระดับน้ำมันของห้องเกียร์หน้าตู้นวด แล้วก็ตรวจสอบระดับน้ำมันห้องเกียร์ขับเคลื่อน เน้นย้ำเรื่องการใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ต้องได้มาตรฐานนะครับ ส่วนที่ห้า ตรวจเช็คสายไฮดรอลิกและกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ให้ตรวจเช็ครอยรั่วสายชำรุดให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ
ถ้าจะเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกทั้งหมดเนี่ยเราต้องเช็คด้วยกันสามจุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ อ่าแล้วปริมาณในการเติมน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยจะต้องเท่ากันไหมคะทั้งสามจุดนี้
ปริมาณของน้ำมันนะครับ ซึ่งปริมาณในการเติมเนี่ยมาตรฐานอาจจะแตกต่างกันนะครับในแต่ละจุดครับ ครับ ส่วนที่หกนะครับ จุดหยอดน้ำมันและอัดจระบีก่อนเริ่มใช้งาน อันนี้ข้อสำคัญนะครับ ควรหยอดน้ำมันและอัดจระบีก่อนทำงานครั้งนะครับ หรือว่าหลังการใช้งาน เพื่อป้องกันการสึกหรอของชิ้นส่วนครับ
ซึ่งในจุดอัดจระบีต่างๆ ทางสยามคูโบต้าก็ได้จัดทำวิดีโอแนะนำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวิดีโอแนะนำบำรุงรักษาและการใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าว เรื่องการอัดจระบี ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube สยามคูโบต้าได้แล้วนะคะตอนนี้ จุดต่อมามีอีกไหมคะอาจารย์อุ๋ย
ครับ ยังไม่หมดนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนที่เจ็ดนะครับ ในการตรวจเช็คความตึงของตีนตะขาบนะครับ เช็คโดยการยกตัวรถเกี่ยว และตรวจสอบระยะของลูกกลิ้งนะครับ กับตัวแท็กยาง ให้ได้ค่ามาตรฐาน ถ้าไม่ได้ค่าทำการปรับตั้งใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ทำการปรับค่าเนี่ยอาจจะทำให้ตัวรถเกี่ยวเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนที่แปดนะครับให้ทำการตรวจสอบความตึงของสายพานทั้งหมดในตัวรถนะครับ ตรวจสอบโดยใช้สายตานะครับ ในการดูรอยแตกที่ท้องสายพาน หรือการจมของสายพานนะครับ อันเกิดมาจากการสึกหรอของสายพาน หรือมูเล่สายพานนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อการใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ และสายพานอาจจะขาดบ่อยนะครับ ให้สังเกตรอยต่อของสายพานนะครับ ในกรณีถ้าเราประกอบเนาะ ให้หันสายพานนะครับตรงรอยต่อให้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ
ถ้าสายพานหย่อนหรือตึงจนเกินไปอะคะจะเกิดอะไรขึ้น มีหลายท่านเนี่ยมักจะเจอปัญหาสายพานขาดบ่อย ไม่แน่ใจว่ามีสาเหตุมาจากอะไรอะคะอาจารย์
ครับ ถ้าสายพานหย่อนนะครับ ก็จะเกิดปัญหาก็คือถ้าหย่อนเนี่ยจะทำให้การทำงานของตัวรถเกี่ยวไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ และก็ทำให้สายพานเนี่ยสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับสาเหตุที่มักจะพบบ่อยนะครับ เรื่องของสายพานขาดบ่อย เกิดได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพานหรือว่ามูเล่ หรือการขาดการบำรุงรักษาและการปรับตั้งนะครับ
ซึ่งสายพานที่ทุกท่านใช้เนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ควรเป็นสายพานที่ได้มาตรฐานและปรับตั้งอย่างถูกต้อง ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปค่ะ
ใช่ครับ นอกจากการใช้สายพานที่ได้มาตรฐาน ให้เราสังเกตสัญลักษณ์สายพานในการใส่ด้วยนะครับ ต้องดูให้รอยต่อของตัวสายพานเนี่ย หันไปด้านทวนเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อทำการประกอบนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนที่เก้า ก็คือการตรวจเช็คใบมีดและการทำงานของใบมีด โดยขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ เพราะในการตรวจสอบใบมีดเนี่ยใบมีดมีความคมนะครับ ห้ามใช้มือสัมผัส เพราะอาจทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะครับ และในการตรวจเช็คการทำงานเนี่ยต้องไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าใกล้ขณะเรา ลองรันใบมีดดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องของการตรวจเช็คบำรุงรักษาจุดต่างๆ ก่อนที่จะนำรถเกี่ยวออกมาใช้งานค่ะ ย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าเจ้าของรถเกี่ยวเนี่ยควรนำรถเกี่ยวออกมาตรวจเช็คล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมและป้องกันปัญหาชิ้นส่วนเสียหายในขณะทำงานค่ะ เสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับการเตรียมรถให้พร้อมเรื่องความปลอดภัยในการใช้งาน การบำรุงรักษาก็สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คหรือปรับอะไรเกี่ยวกับรถเกี่ยวเนี่ยมีเรื่องความปลอดภัย อย่างเช่นการแต่งกายไหมคะ อยากให้อาจารย์อุ๋ยเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมรถ เช็ครถ หรือว่าการใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้อง ในเรื่องของการแต่งกายนะครับ ก็ต้องให้รัดกุมนะครับ แล้วก็ในการตรวจเช็คเนี่ย เราต้องจอดรถนะครับ บนพื้นราบ แล้วก็ทำการดับเครื่องยนต์นะครับ ล็อกเบรก แล้วก็ถอดลูกกุญแจออกนะครับ ก่อนทำการตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ
ค่ะ พื้นที่ในการจอดรถเกี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจอดเพื่อเก็บรถช่วงรอเกี่ยว หรือจอดช่วงหลังใช้งานเนี่ยควรเป็นแบบไหนคะอาจารย์ อาจารย์พอจะแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ในการจอดรถเกี่ยวนะครับ ที่ถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ต้องจอดรถเกี่ยวนะครับ ในพื้นที่ราบนะครับ หรือว่าลงจอดนะครับ ต่อมานะครับ ทำการวางหัวเกี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวล้อโน้มเนี่ยลงกับพื้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้ทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ ในขั้นตอนการเก็บครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเตรียมพร้อมรถเกี่ยวให้พร้อมก่อนลงเกี่ยวนะคะ ซึ่งก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ในการบำรุงรักษารถเกี่ยวอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันความเสียหาย และช่วยยืดอายุการใช้งานรถเกี่ยวของเราให้พร้อมได้ทั้งฤดูกาลนะคะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อุ๋ยมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่มาแนะนำข้อมูลดีๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็อยากให้อาจารย์อุ๋ยฝากอะไรกับท่านผู้ชม เรื่องของการเตรียมรถเกี่ยวสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็อยากฝากเรื่องก่อนเกี่ยวนะครับ แล้วก็หลังเกี่ยวเนี่ย ควรตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเป็นประจำนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวรถเกี่ยวเนี่ย ให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ อันนี้ผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งหากใครนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมกับวิดีโอคลิปนี้ ก็สามารถถามกันเข้ามาได้เลยภายใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคู่หูดูแลรถตอนพิเศษแบบนี้ได้อีกที่ช่อง YouTube สยามคูโบต้า ซึ่งวันนี้วิวแล้วก็อาจารย์อุ๋ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ